ครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับผม ของเอ่อ คลองบางมดนะฮะ ที่บ้านผมนะครับผม เมื่อ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีที่แล้วนะครับ เป็นเส้นทางธรรมชาติและ เส้นทางเศรษฐกิจนะฮะ นะฮะ มีทั้งวิ่งปั่นจักรยานครอบครัวนะครับผม นะ นะครับอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับผม ซึ่งมี ระยะเวลาที่ยาวนานตรงนั้นจะเป็นวัดพุทธบูชานะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นคลองบางมดนะฮะ ที่สมัยก่อน เขา เอ่อบรรทุกเกี่ยวกับ พวกผลไม้นะฮะพวกข้าวสาร นะฮะ อันนี้เป็นธรรมชาติแท้ๆเลยนะครับผม ตรงไป จนทะลุถึง วัดพุทธบูชาพระรามสอง สมัยก่อนนี่จะค่อนข้างที่จะเป็นสวนมะพร้าวนะครับผม และก็สวนส้มนะฮะ นะฮะ ก็บรรยากาศดีมากนะครับธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ครับผมก็ได้มีโอกาสมาอยู่ที่นี่นะครับผม เอ่อเกือบ ร่วมๆยี่สิบปีแล้ว นะครับผม ครับอันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ เกี่ยวกับสวนผลไม้นะครับ ซึ่งหายากอันนี้จะเป็นภาพเก่า นะครับผม นะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆสมัย หกสิบเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว ใครจะมาเที่ยวบ้านผมหรือว่า จะมาปั่นจักรยานวิ่งก็ได้นะครับที่เรียบคลองบางมดนะฮะ วัดพุทธบูชา นะครับผม อันนี้จะเป็นภาพเก่านะครับ ซึ่งหายาก ในสมัยก่อนคนก็จะพายเรือ กันค้าขายนะครับผมทำมาหากินเห็นไหมครับเพื่อนๆอ่า นี่ค้าขายเห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหม คนจะเยอะนะครับสมัยก่อนไม่ได้เจริญเหมือนเดี๋ยวนี้นะฮะเดี๋ยวนี้เขาจะทำเป็นทางเท้าให้คนสามารถวิ่ง วิ่งได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถปั่นจักรยานได้ นะฮะก็ เป็นโอกาสหนึ่งที่ผมอาจจะ ต้อนรับเพื่อนๆในอนาคตนะครับผมณคลองบางมดนะฮะ ตลาดน้ำ คลองบางมดบ้านหาดจันงาม ไม่พลาดครับผมกับกาแฟแก้วนี้นะครับ ร้านต้นขามคาเฟ่อ่าแย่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  ไปฮะ ขอให้เพื่อนๆเอ่อไปที่ไหนก็สุขใจได้ทุกที่นะครับ แล้วก็นี่เลยพระเอกของเรารถของผมเอง Honda เจ เอ็กซ์ ร้อย ลุยทุกที่กับพระเอกนักร้องนักแต่งเพลงนะฮะ สุดยอดลุยกันไปทุกทาง กับตัวนี้ Retro Cafe แม้ว่าเงินในกระเป๋าเราจะมีไม่กี่บาท เราอัดน้ำมันเต็มถังนะครับ <laughs> สายน้ำที่เป็นธรรมชาติ ของ คลองบางมด เราคือชาว บางมด รักธรรมชาติ